สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์ เกมนะครับผมวันนี้ก็พบเจอกับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้ก็พบเจอกันแบบนี้นะฮะก็มีของอร่อยๆนะฮะมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้ส้มตำนะครับ แล้วก็มีกุ้งลายเสือนะครับ ผมย่างมาแล้วนี่ตัวใหญ่ๆนะครับผม แล้วก็กินกับข้าวเหนียวนะครับ ผมหนึ่งกระติบ
กระติบกระติบ
กระติบ
กระติบนี่มีรอเรือด้วยเหรอกระติบ
กริบ มาไม่พูดมากให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวข้าวจะเย็นส้มตำจะไม่อร่อยคลายเครื่องนะครับ แล้วก็มากินกันเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ส้มตำครับแซ่บๆมีสองตำตำไทยตำลาวนะครับ ผมตำลาวก็คือ
ตำลาวนี่คือตำปูปลาร้า
ถูกต้องตำไทยก็คือ
ตำไทยนั่นแหละ
ถูกต้องนะครับผม
ตำที่มีปลาร้านั่นแหละ
เออจับจัดเลย
โอ้วิทย์โอ้ถูกแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมนี่เหล็กมันขูดปากตรงนี้ผมเลยพูดไม่ชัดอะ
โอ้โห
ช่วงนี้พูดไม่ชัดมันเจ็บปาก เป็นไงนี่ตำไทย
อืม
เป็นจังใดครับผม แซ่บบอ
แซ่บ อันนี้ตำปูปลาร้า
ฮะ
ตำไทยอันนี้
ไม่รู้เลยตำไทยตำลาวอะแบบไหนตำไทยแบบนี้
อันนี้มีปูไง ถูกแล้ว
ตำไทยก็ใส่ปู
อ๋อ แซ่บมาก
อร่อยครับทุกคน
โอ้ยพริกเผ็ดหนาวไอ้
เผ็ดและอร่อย กุ้งครับผมกุ้งลายเสือครับทุกคน วันนี้เรามากินกุ้งกันครับผม
อืม
นี่ตัวใหญ่เลย กินให้อิ่ม กินให้จุกให้อิ่มไปเลย แกะเปลือกก่อน ครับโพนี่ชอบกินกุ้งมากนะครับผม
ด้วยกลิ่นมาเลย
มานี่มา เปลือกกุ้งก็กิน
คือกุ้งลายเสือนี่มันมาจากประเทศอะไรพี่เกม
จากประเทศไทยครับผม
<laughs> ใช่อ่ะ
<laughs> ก็มัน
คือแบบเพาะเขาเพาะเลี้ยงมา
ตอนนี้อยู่ในประเทศไทยแล้วอะ
อืม
ก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ลายเสือ อยู่ในน้ำทะเล บ้านเราก็มี
ก็ไปเที่ยวทะเลตอนนั้นเจอไหมกุ้งลายเสือ
เจอ
อ่ะ
ปลาเสือ
อ๋อ ปลาเก๋าปลาเก๋า
<laughs>
โหตัวใหญ่มากกุ้ง
เนื้อมันจะเด้ง
อืม
ไปนู่นเปลือกแล้วมันจะมาชนกล้อง
เปลือกกุ้งนี่กินได้ใช่ไหมพี่เกมข้าวโพด
ฟันหมาก็น่ากินได้นะทุกคนแต่ผมก็ไม่อยากให้กินหรอก
น้ำแข็ง
มันขังความบาดท้อง
ใช่
เราเก็บไปข้างบนมันไม่มีนี่
ที่เต็ม
กระหล่ำ
อร่อยมากส้มตำมันเนี้ย ร้านเดิมมันเนี่ยพี่เกม
วันนี้ซื้อมาครับทุกคนส้มตำ ร้านเดิม
ครบเครื่องดิ
ร้านนี้อร่อย
อันนี้ไม่แตะเลยลองอันนี้หน่อย
<laughs> ล้ำ
อร่อยเหมือนกัน แต่นี่แบบออกแซ่บกว่า
อร่อย อันนี้ใครชอบแบบปลาร้านัวๆนะครับ ผัก เอาหมดผักอ่ะ กุ้งก็ หลายตัว กินกุ้งด้วย
หัวมันมันมากพี่เกม
กุ้งลายเสือมันอร่อย อร่อยกว่ากุ้งธรรมดา
ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะไอ้ กุ้งถ้าเป็นกุ้งขาวอะหัวผมรู้สึกมันจะขมๆพี่เกมเป็นไหม เวลากินผมรู้สึกขมๆอะ
ไม่นะปกติ น้ำแซ่บมากน้ำส้มตำ
รวมมาแล้ว
ลืมมาช้อนมาซดเลย
ผักมี
มันไม่ถึงใจไงผักอ่ะมันจุ่มน้อยๆเดียว นะครับทุกคน ไม่เยอะ
โชคดีที่ได้เกิดเมืองไทยนะเมื่อกี้ ได้กินส้มตำ
<laughs> มีหลายอย่างเนาะเมืองไทย
ใช่
ที่อร่อยอร่อยเยอะเลย ข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง
แต่ส้มตำนี่
จงภูมิใจเถิด
ผมชอบสุดละ คือแบบ the best อะส้มตำประเทศไทยอร่อยมาก
อันไหน ไหน
ส้มตำอะชอบส้มตำที่สุดนะในเมนูอาหารอะ
อ๋อ ไปไหนก็ได้กินเนาะกินง่าย
ใช่
อร่อยได้ทุกที่
แซ่บด้วย
ใช่
ว่ามันกินไม่เบื่อ ส้มตำอะ
ยิ่งร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวไหนก็ไม่พลาดอ่ะมันต้องมีส้มตำอ่ะเวลาเราไปเที่ยวอ่ะ ส้มตำ
ส้มตำผักบุ้งกรอบๆเงี้ย
ครับคนชอบกุ้งกัง คน
อืม
กุ้งหวาน กุ้งหวานมากเนื้อหวานเนื้อเด้งมาก
เมี่ยงเมี่ยง โอ้โหถาดทับ นี่ อืม ไม่มีช้อนพี่เกม
หนังเด็ดอะ
น้ำส้มตำอร่อยมาก
เด็ดมากไม่มีผักบุ้งเนาะ
อ่า
ผักบุ้งกับกรอบนี่แบบจะอร่อยมาก ยอดขาวๆ
ไม่บอกก่อนมันกิน
อยู่ไหน
ยายเก็บไว้ในตู้เต็มเลย
โอ้โห
ผัดผักบุ้งกินมา
คืออะไร ผักบุ้งนา
ใช่ ไปเก็บมา
สระเหรอ
ครับ
ผักบุ้งนา ของแถมก็คือไข่ปิ้ง
ไม่เป็นไรเราล้างน้ำแบบอย่างดีไง
<laughs>
แต่ผมไม่เจอแล้วนะปิงอ่ะแต่ก่อนนี่เจออยู่แต่อยู่นี่ไม่เจอละไปเล่นน้ำไม่เจอละ
แถวนั้น แถวนานั้นเขาเลี้ยงควายด้วยเมื่อก่อน
ใช่แต่ก่อนนี่เจอไปเล่นนะ
มันจะ มีปิงอยู่ ฐานนั่นน่ะ ไปเก็บมา ปิงไข่ไว้ในผักบุ้งอะแย่เลยกินเข้าไป อยู่ในท้องโตเจริญเติบโตพอดีเลย
อืม
<laughs>
เกมนี่คือแบบสมัยแต่ก่อนเป็นหนุ่มฮอตไง ดาวดาวดาวมหาลัย
มันเป็นเรื่องอดีต
อือแล้วปัจจุบันนะยังฮอตอยู่ไหม
ฮอตดิ
อ๋อ
หัวกระไดแห้งไง
เฮ้ย มาบัคาสาย
มาบะคาสาย
อืม
มาไม่รู้อ่อน
อื
<laughs> มาจีบข้าวโพดนะไม่ได้จีบพี่
มนั่น
<laughs> มาตัวผู้ครับทุกคน มาจีบข้าวโพดทุกคืนเลย
อืม อากาศกันอยู่หน้าบ้านเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ
<laughs>
ไม่ใช่หัวบันไดผมไม่แห้งนะหัวบันไดข้าวโพด
อืม
เอาผสมเลย ส้มตำ เด็ดมากอ่ะ กินในส้มตำเราเนี่ย หิวข้าวด้วย
ข้าวหมด เกลี้ยงเลย
พอดีเลย เห็นไหม โห ทุกคน มันกุ้งลงไปหมดเลยอะ ไม่เหลือเลยครับทุกคน เนี่ย เหลือแต่แค่เนี้ย เดี๋ยวไปเก็บตรงนู่น ตรงใต้ เครื่องอบ ก็จะดูดหัวกุ้งแบบมันๆเลยเนี่ย หล่นไปหมดเลย
น่าจะเอาแบบ ถ้วยไปลอง
อันนั้นไม่เป็นไรมันก็ลองอยู่แล้วอะ
ถ้วยแก้วไง
อันนั้นก็ลองได้
เราจะได้ไม่ต้องแบบไปล้างอีกที
ขยันหน่อยเถอะ
<laughs> แต่ว่าไปกินส้มตำนั่นนี้ก็ทรมานนะ
ทำไม
แสบปากปากแตก
อันนั้นแค่ปากแตกอันนี้เป็นแผลเลยครับผมเหล็กขูด
ทำยังไงอ่ะ
ถึงพูดไม่ชัดเนี่ย
ทำอะไรทำอะไรมา
แบบอยู่ดีๆถ้าเรา มันก็ขูดอะถ้าเราแบบพูดไม่ถูกจังหวะ
พูดเร็ว
พูดเร็วพูดแบบอะไรมันก็ขูดปึ๊กมันก็เป็นแผลแล้ว เดี๋ยวดัดมาจะเข้าใจ
โอเค ให้ผมดัดในผมคง หล่อ
รำคาญ
โอ้โห รำคาญคนหล่อได้ไงอ่ะ ฮะ
หน้าอย่างนี้หล่อนี่ไงหรอ
เอ้ย
คนหล่อเขาไม่ได้หน้าอย่างนี้
เอา ก็ผมยังเด็กอยู่ไง เราผมโตก่อนเถอะ
<coughs> เห็นไหมเห็นเด็กที่หล่อๆไหม
ทำไม
เขาเยอะแยะเขาไม่ใช่หน้าเขาจะ
อ้าวอันนี้เด็กเด็กบ้านๆไงเนี่ยเด็กบ้านๆไงหล่อแบบบ้านๆไง
เขาไม่ใช่ เขาไม่ได้หล่ออย่างนี้อย่างนี้ก็บอกว่า ธรรมดา
ธรรมดา <laughs> ชอบจริงเลย
อย่างเราเขาบอกว่าธรรมดาพอไปวัดไปวาได้อะไรอย่างนี้ หมาไม่หอนก็โอเคแล้ว
มีไหมเอ่ยมีอุ้ยมี อยู่ข้างล่างนี่
ขออนุญาตวางตัวนี้ เพราะว่าหมามันจะกิน
พี่เกมผมรู้สึกว่าตัวหลังๆมันจะติดเปลือกหน่อยนะเนี่ย อบนานไปเหรอ
อบนานนะ อบจนเปลือกแห้งอ่ะ
แต่มันก็ยังอันนี้มันยังชุ่มอยู่ กุ้งตัวใหญ่ในน้ำมันเยอะนะพี่เกม
ใหญ่ๆน้ำก็เยอะธรรมดา
ถ้าไปต้มนี่น่าจะแบบ
กินน้ำเยอะ อ่ะโอเค พอแล้วครับผมอีก2ตัวผมเก็บไปตอนเมื่อคืน
<laughs> ข้าวเหนียวกินกับเก็บกินกับข้าวเหนียว
อย่ากินเยอะ
<laughs> มีการกักด้วยนะ
คนไม่ได้ทำงาน
เรียนไงใช้สมอง
ทำงานทำการเหนื่อยๆก็จะให้กินเยอะอยู่วันนี้ไม่ได้ทำการทำงานครับผมกลับมาก็แบบ
ยังอยู่วัยเรียนอยู่
กลับมาก็มากินเลยพอแค่นี้ก็พอ
<laughs>
<laughs> มาครับทุกคนอีกคำหนึ่งครับ
ผักไปหมดผักไปหมด ผัก
ครับ
ผักไปหมด โหพี่
ผักมันนี่
ผักกาดผักกาด
จุ่มหัวกุ้ง เหมาะนะ อันนี้ต้องกินกับไส้กรอก อร่อย
มันมาก
อยากจะกินลาบอีกอะ
เถื่อนอีกแล้วเหรอ ชอบอะไรที่ดิบเถื่อนอีกแล้วพี่เกมเนี่ย
หิวเลือด
ของเด็ด มันจี๊ดเหลือเกินปูดองเนี่ย ต้องมีข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียว
หมดแล้ว ไอ้มีแต่พริกละ บอ
กระดิกกี้กันนึกว่าจับพริกกัด ที่แล้วเป็นขาปู
ขาปูเนาะใครไปกินพริกเนาะเวทอ่ะ
พอ อิ่มครับผมทุกคน เดี๋ยวจะซื้อมาให้กิน สักถัง
น่ะแล้วอันนี้เสียผมอ่ะโอ้โห
นี่ อิ่มพอดีครับผม ของข้าวน้อย
มะเขือเทศ
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ชวนทุกคนนะครับมากินส้มตำด้วยกันวันนี้ตำส้มตำแล้วก็กินกับกุ้ง
กุ้งลายเสือ
เผานะครับผมอร่อยมากนะฮะดูคลิปนี้นะครับอิ่มแล้วก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องๆในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ